วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาโรงเรียนสระหลวงวิทยาคม อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก หลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร โอกาสนี้มีข้าราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และจากนั้นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ แล้วได้ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในจังหวัดพิจิตรครั้งนี้ นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรก หลังจากทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทต่างปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมี โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวัง ร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ออกให้บริการประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ กับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์กับพิมเสนน้ำ และพระราชทานอาหารแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ วันนี้ที่อาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญานนท์วิหารเขตพระโขนง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล และประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดา ซึ่งถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี พรรษา แปดสิบ สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโร เดิมชื่อวิริยังบุญพีกุล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นบุตรของขุนเพ็ญภาชนารมกับนางมั่นบุญพีกุล บรรพชาเมื่ออายุ สิบสี่ ปี ที่วัดสุทธจินดาวรวิหาร จังหวัดนครราชสีมา และอุปสมบทที่วัดทรายงาม จังหวัดจันทบุรี เป็นศิษย์ของหลวงปู่กงมาธีรปุญโญ ได้ติดตามหลวงปู่กงมาเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และเดินธุดงค์ในพื้นที่ธุรกันดารเป็นเวลาหลายปี และได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ระหว่างนั้นได้บันทึกคำสอนของหลวงปู่มั่น ก่อนจะเผยแผ่คำสอนนั้นแก่สาธารณชนผ่านหนังสือมุตโต Thai ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตนใต้ร่มกาสาวพัสตร์ได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยสร้างวัดในประเทศ สิบห้า แห่ง สร้างวัดไทยในแคนาดา หก แห่ง นอกจากนี้ยังสร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัย โรงพยาบาล สถาบันต่างๆในประเทศอีกหลายแห่ง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญญบัตรฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระพรหมมงคลยานนับเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระรูปแรกของฝ่ายธรรมยุติกานิกายและรูปที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโกศมณฑปพร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศแทนโกศไม้สิบสองและทรงพระกรุณาโปรดให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด วันนี้ที่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนม ตำบลหนองฮี อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์รวมใจเทิดไท้องค์ราชันและชมการแสดงผลงานของนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อติดตามความก้าวหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาด้านการศึกษารวมถึงการส่งเสริมอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์จำนวน สิบห้า แห่งร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนในพื้นที่สนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงการพัฒนาด้านการศึกษาพร้อมมอบโล่รางวัลพระราชทานแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นและสนับสนุนกิจการของโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์จำนวน สามสิบ คนเข็มที่ระลึกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนโดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนและตัวแทนประชาชนเข้าร่วมพิธี โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารพร้อมกับเยี่ยมชมการแสดงผลงานด้านทักษะวิชาการทักษะวิชาชีพทักษะชีวิตเทคโนโลยีด้านการสื่อสารสองภาษาตลาดนัดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพของกลุ่มนักเรียนสินค้าโอท็อปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทั้งนี้โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนมในพระราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเดิมชื่อว่าโรงเรียนหนองฮีวิทยาคมได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันมีผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสี่ คนและนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบ คน นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งโครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเป็นภาคแรกของประเทศเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระปณิธานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เยาวชนเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพรวมทั้งแสดงความสำเร็จของการดำเนินงานตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอชุมชนและชมรมประเภทต่างๆตลอดจนเป็นเวทีการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดที่ได้นำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To be Number One ทั้งในระดับต้นแบบและดีเด่นครบทั้ง ยี่สิบ จังหวัดอำเภอและชมรมประเภทต่างๆนำเสนอผลงานจำนวน สามร้อยแปด แห่งโดยจังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทั้งด้านนวัตกรรมและองค์ความรู้การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดในส่วนของจังหวัดได้แก่จังหวัดขอนแก่นยโสธรและหนองบัวลำพู ส่วนชมรมในชุมชนภูมิภาคได้แก่ชุมชนบ้านกุดเต่าและชุมชนบ้านหนองแกจังหวัดหนองบัวลำพูชมรมในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำพูชมรมในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาได้แก่วิทยาลัยเทคนิคยโสธรจังหวัดยโสธรและชมรมในสถานประกอบการได้แก่บริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัดจังหวัดนครราชสีมาและบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยขอความร่วมมือกรุณาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ covid19 อย่างเคร่งครัดสำหรับการแต่งกายข้าราชการเครื่องแบบปกติขาวสุภาพบุรุษชุดขอเฝ้าหรือชุดสุภาพและสุภาพสตรีชุดไทยหรือชุดสุภาพ